สวัสดีครับ โค้ชเค Fitterminal dot com เพื่อนๆเป็นคนที่ชอบกินอาหารทุกชนิดที่เป็นของทอดมันๆกรอบๆแต่ต้องตัดใจเพราะว่ากลัวอ้วนหรือเปล่าครับคำถามคือของทอดมีข้อเสียอะไรบ้าง มันทำให้เราอ้วนขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้านานๆกินทีจะเป็นอะไรไหม และถ้าใช้กระดาษซับมันซับน้ำมันออก มันจะมีผลเหมือนกันหรือเปล่า วันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำสามเหตุผลที่ผู้หญิงควรเลี่ยงของทอดระหว่างการลดน้ำหนักและการลดไขมัน และจะมีทิปดีๆมาแนะนำเช่นเคย จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับอาหารที่เป็นของทอดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นทอดแบบธรรมดา ทอดแบบน้ำมันน้อย หรือว่าทอดแบบอมน้ำมัน ยกตัวอย่างเช่นปีกไก่ทอด เกี๊ยวทอด เฟรนช์ฟรายและผัดกะเพราเป็นต้น ส่วนใหญ่แล้วจะให้พลังงานแคลอรี่และมีไขมันสูงมาก ซึ่งนอกจากจะทำให้เราอ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันก็ยังอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมในระยะยาวด้วย ต่อมาการใช้กระดาษซับน้ำมันออกอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เพราะว่าน้ำมันได้เข้าไปทั่วถึงแล้วนั่นเองครับ นอกจากนี้ถึงแม้ว่าของทอดจะมีรสชาติอร่อยและก็หาซื้อได้ง่ายก็ตามแต่ของทอดนะครับจะมีรสชาติเค็มแห้ง และจะไม่มีเส้นใยอาหารวิตามิน และก็แร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกายเลย แน่นอนครับว่าถ้านานๆทีเราจะมีของทอดเป็น cheat meal บ้างมันก็คงจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเรากินของทอดบ่อยๆ มันก็อาจจะมีผลเสียหลายอย่างเกิดขึ้นมาทันที เมื่อเพื่อนๆมีความเข้าใจมากขึ้นแล้ว เรามาดูเหตุผลแรกที่ผู้หญิงควรเลี่ยงของทอดกันเลยครับหนึ่งก็คือของทอดอาจจะทำให้ผู้หญิงมีอาการบวมน้ำได้ทันที เพราะงานวิจัยพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนแล้ว ไขมันจะเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องใช้เวลานานที่สุดในการย่อยครับ ซึ่งนักวิจัยพบว่าการที่ของทอดอยู่ในท้องเรานานๆ มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด ไม่สบายท้องและมีอาการบวมน้ำได้ครับ นอกจากนี้การกินของทอดบ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้ระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายของเราแย่ลงเรื่อยๆ และยิ่งเพื่อนๆคนไหนมีอาการท้องผูกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อาการก็อาจจะแย่ลงเรื่อยๆด้วยครับ นั่นเป็นเพราะว่าการกินของทอดจะทำให้แบคทีเรียดีในระบบลำไส้ตายมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นพบนะครับว่าแบคทีเรียดีเหล่านี้จะคอยช่วยย่อยอาหาร เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลดการอักเสบภายในร่างกายและที่สำคัญนะครับ ลดการสะสมไขมันในร่างกายเพิ่มขึ้นอีกด้วย และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าพอแบคทีเรียดีตายไปมากขึ้น แบคทีเรียที่ไม่ดีก็จะเข้ามาแทนที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับสองของทอดอาจจะทำให้น้ำหนักเกินและร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นได้ ของทอดทุกชนิดทั้งแบบที่ใช้น้ำมันน้อย หรือแบบที่ทอดอมน้ำมันหรือว่า deep fry จะให้พลังงานแคลอรี่สูงกว่าอาหารที่เป็นธรรมชาติหลายเท่า ยกตัวอย่างเช่นมันฝรั่งอบในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานแคลอรี่แค่ เก้าสิบสาม แคลอรี่เท่านั้น และมีไขมันแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเฟรนช์ฟรายในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากัน จะให้พลังงานแคลอรี่มากกว่า สามร้อย แคลอรี่ และมีไขมันมากถึง สิบห้า กรัมเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพลังงานแคลอรี่ที่ได้จากของทอด อาจจะมีมากกว่าอาหารทั่วไปมากถึง สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ของทอดยังมีไขมันทรานส์สูงมาก โดยเฉพาะเมนูที่ทอดในน้ำมันพืช จากการศึกษาในสัตว์พบว่าอาหารที่มีไขมันทรานส์สูงๆอาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นเรื่อยๆได้ ถึงแม้ว่าเราจะสามารถควบคุมพลังงานแคลอรี่ต่อวันได้พอดีก็ตามครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ใช้เวลารวบรวมข้อมูลถึง แปด ปี และมีผู้เข้าร่วมทดลองที่เป็นผู้หญิงเกือบ สี่หมื่น หมื่นสองพัน คนพบว่าการกินไขมันทรานส์มากขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นได้มากถึง หนึ่ง กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ สาม ของทอดอาจจะทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น เพื่อนๆครับโรคเบาหวานไม่ได้เกิดแค่จากการที่เรากินอาหารหวานๆหรืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงๆเท่านั้น เพราะงานวิจัยพบว่าของทอดที่มีแคลอรี่สูงๆก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักเหมือนกัน นอกจากนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาที่เรากินของทอด เราก็มักจะดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงๆและมีอาหารที่มีคาร์บเชิงเดี่ยวควบคู่ไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะกินไก่ทอดพร้อมกับน้ำอัดลมและข้าวเหนียวเป็นต้นครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าเราอาจจะกินอาหารพวกนี้ได้ทีละเยอะๆและร่างกายเราอาจจะได้รับพลังงานแคลอรี่เยอะเกินไปโดยไม่รู้ตัวครับ งานวิจัยก็พบด้วยนะครับว่าการกินของทอดประมาณ สอง ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะทำให้ร่างกายเราดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินหรือมี insulin resistance ได้ ซึ่งการที่ร่างกายเรามีภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินนะครับ ร่างกายเราก็อาจจะสามารถใช้พลังงานจากอาหารที่กินเข้าไปได้น้อยลง และร่างกายก็อาจจะสะสมไขมันมากขึ้นด้วย นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าการที่เรากินของทอดประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเรากินของทอดมากกว่า เจ็ด ครั้งต่อสัปดาห์ ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานก็อาจจะมีมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ เพื่อนๆครับนอกจากผลเสียที่ผมเกริ่นไปแล้ว การกินของทอดบ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้เรามีไขมันในเส้นเลือดมากขึ้น ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจในที่สุดด้วยครับ นอกจากนี้การที่เรากินของทอดเยอะๆ มันก็อาจจะทำให้สมองเราตื้อ คิดอะไรไม่ค่อยออก และมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพผิวด้วย ยกตัวอย่างเช่นการกินของทอดบ่อยๆ อาจจะทำให้เราเป็นสิวที่หน้ามากขึ้นเป็นต้นครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าเพื่อการลดไขมันและการมีสุขภาพโดยรวมที่ดี เราควรเลี่ยงของทอดไปก่อน และเราก็ควรหาอาหารหรือว่าเมนูอื่นมาแทนที่ด้วย ซึ่งก้าวแรกก็คือเราควรเลี่ยงเมนูผัดและก็เมนูทอดไปก่อน และเริ่มกินเมนูยำ เมนูต้ม และเมนูย่างมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเมนูยำวุ้นเส้นหมูสับลาบไก่และนึ่งปลาใส่ผักเป็นต้นครับ ต่อมาถ้าเราชอบกินอาหารเมนูแห้งๆกรอบๆเราก็อาจจะเริ่มทำเมนูอบมากขึ้นโดยไม่ใช้น้ำมัน หรือเราอาจจะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันหรือ Air Fryer ก็ดีเหมือนกันครับ ต่อมาถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูผัดจริงๆ เราก็อาจจะเลือกใช้น้ำมันประกอบอาหารที่มีจุดทนความร้อนสูงหรือมี High Smoking Point ดีกว่าครับสำหรับน้ำมันทำอาหารนักวิจัยเขาแนะนำว่าเราอาจจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะกอกสกัดเย็น และน้ำมันอะโวคาโดดีกว่าครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าน้ำมันเหล่านี้ในปริมาณแค่หนึ่งช้อนโต๊ะอาจจะให้พลังงานแคลอรี่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ แคลอรี่ ดังนั้นเพื่อนๆควรกะปริมาณให้ดีด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าของทอดมีผลเสียหลายอย่างต่อสุขภาพโดยรวม และอาจจะทำให้เราอ้วนขึ้นเรื่อยๆด้วย ดังนั้นเพื่อนๆควรเลี่ยงหรือว่าลดอาหารเมนูทอดลงดีกว่า ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูทอดหรือชอบกินอะไรกรอบๆแห้งๆ เราก็อาจจะเริ่มทำเมนูอบมากขึ้น หรือใช้หม้อทอดไร้น้ำมันมากขึ้นแทนดีกว่าครับ ท้ายสุดเพื่อนๆสามารถมี cheat meal ที่เป็นเมนูทอดที่เราชอบได้ ขอแค่ให้เรากินแบบมีสติ และพยายามกินอาหารที่ดีๆเข้าไปก่อนก็พอครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมัน และก็การออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ